โอเคผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Awaken นะครับก็สำหรับคลิปนี้จะมาแจกโค้ดกันต่อนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเป็นโค้ดอะไรบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้แล้วชมคลิปของเกมนี้ผ่าน playlist Mega Awaken ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ โอเคผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็นะครับให้เข้ามา ที่ตัวละครนะครับผม รหัสของขวัญนะฮะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมเป็นโค้ดประจำสัปดาห์แล้วนะครับหลายๆคนน่าจะรู้แหละอันนี้ผมก็ ทำเป็นคลิปทางการแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ครับก็ต้อนรับสัปดาห์ที่14นะครับผม ก็ของรางวัลครับ ก็จะเหมือนทุกๆครั้งแหละนะฮะ เกมนี้เนี่ยนะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือแบบแจกของเยอะมากนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้รับเพชรเลยสัปดาห์ละ 5,000 นะฮะ แล้วก็ ทุกวันพุธเนี่ยมันจะมีกาชามาใหม่ใช่ไหม คุณก็ได้รับเพชรอีก 14,000 โอ้โหเกมนี้แจกเพชรเยอะมากนะครับ ไม่ต้องเล่นเลยเพชรเต็มไปหมดนะครับเนี่ยแจกเพชร 5,000 นะฮะกุญแจปลุกพลังนะครับ10แล้วก็ทอง2ล้านนะฮะทองนี่ผมมี เท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นร้อยๆล้านแล้วนะยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะแล้วก็ Universal Shard 5นะครับแล้วก็บัตร สุ่มกาชาฮูป้า20บัตรสุ่มกาชานี่ผมมีเยอะมากนะ จะพันใบแล้วนะเนี่ยแบบเยอะมากอะนะครับผม โอเค นะครับผมก็ กิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับอันนี้ลาติออลาติอาร์นะตรงนี้ก็จะหมดแล้วเหลือแค่วันเดียวเนาะ เดี๋ยวรอโปเกมอนใหม่เข้าเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มแล้วกันผมมีเพชรอยู่70,000 กว่านะครับผม ส่วนกุญแจ บุกพลังเนี่ยอยู่ที่ร้านค้านะครับ ให้เข้ามาที่ร้านค้า นี่ครับมาใช้ตรงนี้ นี่ผมกดฟรีก่อน นี่เอาได้ปลุกพลังพอดีเลย <laughs> นี่ ถ้ากดทีละ10ครั้งเนี่ยนะฮะ จะการันตีแน่นอนนะครับหินปลุกพลังตรงนี้ นี่ครับ เนี่ยได้หนึ่งแน่นอนครับแต่เมื่อกี้ผมสุ่มได้พอดีนะฮะ ส่วนทอง Universal Shard ก็ทุกคนน่าจะรู้วิธีแล้วล่ะ Universal Shard เนี่ยนะฮะก็ ไว้ใช้แทนเนี่ยปลุกดาวตรงนี้นะครับ เนี่ยไว้แทน แลกชิปนะครับของโปเกมอนตัวนั้นๆเนาะ แล้วก็ ตัวสุ่มกาชาก็อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ ผมมีอยู่ 900 กว่าใบนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้สุ่มทีเดียวเลย เอาแบบจุกๆเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ